สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Kwang KTS อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอละครเรื่อง คุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์ทางช่อง 3 ละครแนวพีเรียดโรแมนติกแฟนตาซี ที่สร้างมาจากนิยายของผู้เขียนนามปากกา ฝันเออระเหย จากค่ายถนัดละคร ที่ได้พระเอกหน้าคมภณ ณวัสน์ ประกบคู่กับนางเอกสาวโบว์ เมลดาเป็นครั้งแรก ที่เรียกได้ว่าเคมีเข้ากันแบบสุดๆ รวมโดยทัพนักแสดงคับคั่ง อาทิ ป๊อปธัชทร แคร์ ฉัตรฑริกา น้ำหนึ่ง โบทารา นิ้งสรัญญา เนตตี้นาตาชา ปอมภาสกร วุสุรินทร์ แคนดี้สุภาพัฒน์ ปูปิยมาศ ขวัญขวัญฤทัย และจอยรินรณี กาลเวลานำพาให้เขาและเธอข้ามภพมาพบกัน แต่โชคชะตากลับเล่นตลก หรือทั้งหมดนี้คือปาฏิหาริย์กันแน่ เมื่อโชคชะตานำพาให้นิทรา นางเอกสาวดาวรุ่งสุดฮอต ต้องจับพลัดจับผลูย้อนอดีตมาเป็นบุญตา นางคณิกาน้องใหม่แห่งโรงแม่แฟง ผู้มีใบหน้าเหมือนกับเธอราวกับคนเดียวกัน ยังไม่พอยังย้อนมาอยู่ตอนที่บุญตากำลังจะกระโดดน้ำฆ่าตัวตายอีก โชคดีที่หลวงทุกขราช หรือฉายขุนนางหนุ่มแห่งกรมพระนครบาลมาช่วยชีวิตนิทราไว้ได้ทัน ก่อนที่เธอจะหมดสติไป นิทราฟื้นขึ้นมาอีกครั้งในโรงแม่แฟง เธอเข้าใจว่าอยู่ในกองถ่ายละครเลยยอมให้ลำเจียก ช่อ นวลและพุทธซ้อน นาคานิกาในโรงแม่แฟงช่วยแต่งตัวให้ เพื่อประมูลตามคำสั่งของแม่แฟงโดยไม่ขัดขืน คืนนั้นกัปตันเจมส์ประมูลตัวนิทราได้ เธอถูกบังคับให้ขึ้นห้องกับกัปตันเจมส์แต่พอถูกใช้กำลังข่มเหง ตบจริงจูบจริง เธอก็เริ่มเอะใจ หรือนี่ไม่ใช่แค่การถ่ายละคร โชคดีที่ฉายปลอมตัวมาสืบราชการลับอยู่ห้องข้างๆ ได้ยินเสียงเอะอะโครมคราม ก็โผล่เข้ามาขวางกัปตันเจมส์ไว้ได้ นิทราเลยวิ่งหนีเตลิดออกไป เธอเห็นผู้คนแต่งตัวชุดโบราณ และบรรยากาศย่านตอกเตาสำเพ็ง มีแต่โคมเขียวโคมแดง สว่างไสวไปทั้งด้าน นิทราก็ตกตะลึง ก่อนจะเป็นลมหมดสติไปในอ้อมกอดของฉายที่ตามมาด้วยความเป็นห่วง ฉายพานิทราไปค้างที่เรือเล็ก เมื่อนิทราฟื้นขึ้นมาเจอหน้าฉายและได้รู้ความจริง ว่าชายหนุ่มที่ช่วยเธอเอาไว้ ไม่ใช่พระเอกใหม่ของช่องอย่างที่เข้าใจ และเธอก็ไม่ได้อยู่ในกองถ่าย แต่เธอได้ย้อนอดีตมาอยู่ในปีจศ 1187 ต้นรัชกาลที่ 3 ช่วงเวลาที่สยามกำลังจะทำสนธิสัญญาเบอร์นี่กับอังกฤษ เป็นยุคที่การค้าคึกคัก ชาวต่างชาติเดินกันขวักไขว่ น้ำตาลมีค่าดั่งทอง และโรงคณิกาเฟื่องฟู นิทราถูกมิ่งผู้คุมโรงคณิกาลากตัวกับโรงแม่แฟง ฉายจะขอไถ่ตัวนิทรา แต่แฟงโกงราคาขึ้นเป็นเท่าตัว ฉายโดนหยามเกียรติก็ไม่พอใจ แต่ถึงจะยอมถอยกลับไป แต่ในใจของเขาก็ยังคิดหาทางไถ่ตัวนิทราอยู่ทุกลมหายใจ พอรู้สึกผิดที่เคยจับกุมนางบัวมารดาของบุญตา ข้อหาค้าน้ำตาในพวิลาสเป็นเหตุให้นางบัวเสียชีวิต ความสัมพันธ์ของฉายและบุญตาต้องขาดสะบั้นและบุญตาก็ต้องมาตกระกำลำบากอยู่ในโรงแม่แฟง แม้จะรักบุญตาอยู่เต็มหัวใจ แต่ชายก็ทำได้เพียงคอยช่วยเหลือบุญตาด้วยความห่วงใยอยู่เสมอ แฟงสั่งล่ามนิทราและให้อดข้าวอดอาหารจนกว่าจะสำนึก นิทราพยายามหนีไปกระโดดน้ำคลองเพื่อข้ามกลับไปยังปัจจุบันเหมือนตอนที่ข้ามมา แต่ก็กลับไปไม่ได้ แถมยังโดนแฟงขู่อย่างโหดเหี้ยม เธอจึงจำต้องก้มหน้ารับบทเป็นนางคณิกาต่อไป จนกระทั่งกัปตันจอห์นสัน ซึ่งเคยซื้อขายน้ำตาลกับมารดาของบุญตา เขาถูกใจนิทราจึงมาขอไถ่ตัว และจ่ายค่ามัดจำนิทราเอาไว้ก่อนที่จะไปสิงคโปร์ นิทราโล่งอกที่รอดพ้นจากการเป็นนางคณิกา และกลายมาเป็นลูกมือป้าเมียนในโรงครัวแทน นิทราต้องหาทางกลับบ้าน พยายามปรับตัว งัดเอาความรู้รอบตัว ความสามารถพิเศษที่ทางสำเพ็งต้องเลื่องลือ ใช้เล่ห์เหลี่ยมมารยาของอาชีพนักแสดงมาทำมาหากินและเอาตัวรอด ช่วยเหลือผู้คนรอบตัว เพื่อนๆในโรงคณิกา แม้กระทั่งแม่เล้าสุดโหดอย่างแม่แฟง ก็หันมายอมรับในตัวนิทรา ก่อเกิดเป็นความผูกพัน รอยยิ้ม และมิตรภาพอันแน่นแฟ้นที่ยากจะลืม เรื่องงานเรื่องเพื่อนก็วินไม่ไหว เรื่องหัวใจก็ไม่แผ่ว เมื่อฉายคอยแวะเวียนมาทำให้ใจหวั่นไหวไม่พัก ความรักก็เริ่มก่อตัว ดอกแก้ว คู่ใหม่ของฉาย หรือว่าฉายมาติดพันนิทราก็ไม่พอใจ พีกุลมารดาของดอกแก้วพยายามเร่งให้ทับทีมมารดาของฉาย หาทางรวบรัดให้ทั้งคู่ได้ลงเอยกัน แม้ทับทีมจะพยายามจัดฉากบุพเพสันนิวาสอย่างไร ฉายก็ไม่มีทางสนใจดอกแก้วไปมากกว่าน้องสาว แถมฉายยังให้หลวงวาสุเทพหรือเผือก ลูกพี่ลูกน้องผู้เป็นเพื่อนสนิท คอยช่วยเป็นไม้กันหมาให้ เผือกกับดอกแก้วจึงกลายเป็นคู่กัดกันทุกครั้งที่เจอหน้า เจ้าสัวทองเจอนิทราที่ตลาดและหมายมั่นปั้นมือจะหาทางไถ่ตัวนิทรากลับมาเป็นเมียให้ได้ เกสรเมียเอกของเจ้าสัวทอง รู้ว่าเจ้าสัวทองยังไม่ลืมบุญตาก็ไม่พอใจ เร่งให้ทิศลูกน้องเก่าของเจ้าสัวหาทางลงมือฆ่าปิดปากนิทราให้ได้ นิทราตกอยู่ในอันตราย ต้องเอาตัวรอดจากคนร้ายที่หมายจะเอาชีวิตของบุญตาไม่พอ ยังต้องแท็กทีมช่วยฉายไขคดีฆาตกรรมต่อเนื่องของนางคณิกา และคดีฆาตกรรมสรั่งที่มีเจ้าสัวทองเป็นผู้ปลุกปั้นอยู่เบื้องหลัง โดยมีการเจรจาสนธิสัญญาเบอร์นี่เป็นเดิมพัน โดย character ของตัวละครคนที่ 1 ภณ ณวัสน์ รับบทเป็นหลวงทุกขราชหรือฉาย ขุนนางแห่งพระนครบาล ฐานะร่ำรวย เป็นคนฉลาด นิ่ง ๆ เงียบขรึม เที่ยงตรง เด็ดขาด รักความยุติธรรม รักศักดิ์ศรี ปากไม่ตรงกับใจ ฟอร์มเยอะ ใจร้อนเป็นบางครั้ง หัวแข็ง มีลูกล่อลูกชน แต่แท้จริงแล้วจิตใจอ่อนโยน มีน้ำใจ คอยช่วยเหลือบุญตาอยู่เสมอ มั่นคงในความรัก และคนที่สองโบเมลดา รับบทเป็นนิทราและบุญตา นิทรานางเอกสาวดาวรุ่ง มีฝีมือด้านการแสดง ความจำดี รักตัวเอง และมีความมั่นใจในตัวเองสูง ชอบเพลงแรป beatbox รักสวยรักงาม แต่ความรู้ทางประวัติศาสตร์ติดลบ มี skill การเอาตัวรอดสูง และมีประสบการณ์ชีวิตจากคนรอบข้างเยอะ ส่วนบุญตารูปร่างหน้าตาเหมือนนิทรา เป็นลูกสาวของนางบัว แม่ค้าขายน้ำตาลในต้นสมัยรัชกาลที่ 3 ที่บ้านเคยมีฐานะจากการค้าขาย แต่แม่กลับถูกจับกุมข้อหาลักลอบค้าน้ำตาลให้ฝรั่งทำให้ชีวิตพลิกผัน และถูกมาขายที่โรงคณิกาของแม่แฟง บทสรุปชีวิตของนิทราจะไปสุดที่ตรงไหน มาร่วมลุ้น สุขเศร้าเหงาซึ้งฮาสถานสำเพ็ง อบอุ่นหัวใจ และร่วมลุ้นระทึกไปกับการตามล่าหาฆาตกรตัวจริง กับเรื่องราวของหญิงสาว ผู้ยอมจำนนต่อโชคชะตา แต่ไม่ยอมแพ้ต่อชีวิต ติดตามชมกันได้ในละครเรื่อง คุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์ทุกวันพุธพฤหัสเวลา 20:30 น.ทางช่อง 3 ออกอากาศตอนแรกวันพุธที่ 12 มกราคมค่ะ ชอบก็กดถูกใจ ใช่ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะ และสามารถโดเนทมาสนับสนุนช่อง Kwang KTS ได้เลยนะคะ และคลิปต่อไปก็จะทำเรื่องอะไร รอติดตามรับชมกันได้เลย